ความหนาวอันรุนแรงในภาคเหนือของจีน ผู้คนใช้ชีวิตเหนือน้ำแข็ง เรื่องราวของพวกเขาท่ามกลางอุณหภูมิลบสามสิบองศา
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ฤดูการจับปลาที่ทำได้เพียงแค่สี่สิบวันในทุกปี วันแรกที่พวกเขาจะได้เอาแหขึ้นมาจากทะเลสาบขนาดใหญ่ สถานที่จับปลาที่ทุกคนต่างตื่นเต้น เทศกาลจับปลาอันแสนคึกคัก กำลังจะเริ่มณบัดนี้ หมู่บ้านหนึ่งในจี้หลินชายคนหนึ่งเริ่มต้นวันใหม่ท่ามกลางเช้ามืดอันเงียบสงัด เขากำลังยืนรอใครอยู่ในซอยเล็กๆที่ไม่มีแม้แต่ไฟสักดวงเดียว เวลาผ่านไปสักพักผู้คนก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นมา
รอรถไปทะเลสาบนะ
ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ ผู้คนที่ตื่นมากันแต่เช้าคือชาวประมงของหมู่บ้านครับ
ตอนนี้อากาศลบยี่สิบสี่หนาวมากเลยโอ้ย
ตอนนี้เวลาผ่านไปกี่นาทีแล้ว
รถมาแล้วล่ะครับนั่น
ดูเหมือนรถบัสที่จะพาไปยังบ่อตกปลาได้มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ รถบัสไปอยู่ไหนกัน สิ่งที่เดินฝ่าท่ามกลางความมืดนี้ก็คือ รถม้าครับคุณผู้ชมครับ พวกเขาต้องไปจับปลาเหนือทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง ทำให้การใช้รถยนต์บนน้ำแข็งนั้นเป็นสิ่งที่อันตราย การใช้รถม้าจึงปลอดภัยที่สุด ทีมงานเองก็รีบขึ้นรถม้าด้วยความเร่งรีบครับ
โอ้ยฮ่า ฮ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
อ๋อครับ
รีบขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้ยหนาว
ตอนนี้ก็เหลือแค่ขอให้เดินทางอย่างราบรื่นนะครับ
ผมจับภาพไม่ได้เลยครับเห็นแต่หัวม้า
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ
โอ้โห
ต้องวิ่งไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ฮะ
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ใช้ ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอครับ
อ่ะใช่ค่ะค่ะ
ทนหน่อยแล้วกันนะ
และที่ที่เรามาถึงหลังนั่งรถม้าจนตัวสั่นตลอดหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็คือ สถานที่ตกปลาของชาวประมงที่อยู่กลางทะเลสาบชาการครับ ทะเลสาบนี้มีขนาดสองในสามของพื้นที่ในโซล มันถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและไม่มีต้นไม้ขึ้นสักนิดครับ ยิ่งเข้าใกล้ศูนย์กลางความหนาวก็ยิ่งคืบคลานเข้ามา ความหนาวอันรุนแรงนั้นย่อมส่งผลต่อการหาปลาของพวกเขาครับ อุปกรณ์ของชาวประมงเต็มไปด้วยน้ำแข็ง และวันนี้ก็เป็นอีกวันที่พวกเขาต้องเริ่มงานด้วยการละลายน้ำแข็งนั้น เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วก็เริ่มย้ายแหกันได้เลยครับ สิ่งที่กองเป็นพะเนินนี้ก็คือแหเพียงอันเดียวเท่านั้น
มันยาวประมาณสองกิโล
เอารีบมาช่วยกันจับเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
คลี่คลี่
มาจับหน่อยดึงหน่อยดึง
แหนี้ยาวถึงสองกิโลเมตรและหนักกว่าสิบตัน จึงต้องใช้ชาวประมงนับสิบในการเคลื่อนย้ายครับ
เราต้องยกแหกันสองชั่วโมงแล้วก็จัดการกับมันอีกสองชั่วโมงด้วยกันนะครับ
นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี่เร็วแล้วครับบางทีต้องใช้เวลากว่าสิบชั่วโมงเลยนะ
ระหว่างนั้นชาวประมงก็กำลังขุดเจาะน้ำแข็งเป็นช่องขนาดใหญ่ เขาใส่บางอย่างลงน้ำก่อนแหนั่นก็คือไม้ยาวหกเมตรครับ
เรียบร้อยแล้วล่ะ
เมื่อเคลื่อนไม้ที่คอยย้ายแหไปอีกฝั่งแล้วก็เอาขึ้นมาจากฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นการวางแหใต้ทะเลสาบไปโดยปริยายครับ ด้วยเหตุนี้ จึงจะต้องเจาะน้ำแข็งและจับทิศทางของไม้ค้ำเอาไว้ไม่ให้คลาดเคลื่อน ความหนาวเหน็บยังคงดำเนินต่อไป พื้นผิวน้ำแข็งลึกนี้เป็นตัวบ่งบอกอากาศได้เป็นอย่างดี
น้ำแข็งมันหนาเท่าไหร่ล่ะครับ
น้ำแข็งนี่หนาสักเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเซนน่ะ
พวกเขาต่างใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีเจาะน้ำแข็งลงไปแล้วก็เจาะอีก ต้องเจาะไม่ต่ำกว่าสิบครั้งมันจึงจะทะลุอย่างที่เห็นครับ เพียงแค่เจาะน้ำแข็งสักช่องก็เล่นเอาหมดแรงเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
งานนี้เป็นงานที่เปลืองแรงมากเลยครับ เรียกได้ว่านี่เป็นงานที่เหนื่อยและหินที่สุดเลยในบรรดาการออกมาจับปลาเลยทีเดียวครับ
ชาวประมงหนึ่งทีมมีสี่สิบคนจะได้รู้กว่าสี่ร้อยรูตามด้วยคิวของเจ้าม้าครับ พวกเขาใช้ม้าทั้งหมดประมาณสิบห้าตัว งานลากแหลงไปใต้ทะเลสาบและลากขึ้นมาคืองานของมัน อุปกรณ์นี้จะผนวกกำลังกับม้าเริ่มจากสอดไม้ลงไปในช่องแรกแล้วก็นำออกมาจากช่องฝั่งตรงข้าม และเมื่อม้วนเชือกเข้ากับไม้นั้นก็จะเป็นการแผ่แหที่ใต้ทะเลสาบไปโดยอัตโนมัติ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
แต่การลากแหที่หนักสิบตันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
ขั้นตอนนี้มาคือสิ่งจำเป็นที่จำเป็นต้องมีนะครับ
ม้าจะต้องทนกับบาดแผลที่ถูกมัดด้วยเชือกบนผิวและทำงานท่ามกลางอากาศหนาวกว่าครึ่งค่อนวัน
แบบนี้ใช้เครื่องจักรไม่ดีกว่าเหรอคะ
คือหากใช้เครื่องจักรก็จะทำให้ทะเลสาบมีโอกาสเกิดมลภาวะได้นะครับ ถ้าเกิดมลภาวะแล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถจับปลาที่นี่ได้อีกต่อไปแล้วครับ นั่นก็คือสาเหตุที่พวกเรายังคงทำตามในวิธีแบบดั้งเดิม ยึดแบบนี้อยู่เสมอล่ะครับ
นี่คือความหวงแหนในทะเลสาบของชาวประมง เมื่อแหถูกวางเรียบร้อยแล้ว ก็มีบางอย่างปรากฏขึ้นอยู่ไกลๆครับ หน้าตามันเหมือนกับกระท่อมหลังเล็กๆไม่มีผิด และทันทีที่มาถึงครับ ชาวประมงก็กรูกันเข้าไป งั้นเราขอเสียมารยาทสักหน่อยหนึ่งนะครับขอดูนิดหนึ่งครับ นี่ก็คือกระท่อมที่พักเคลื่อนที่ของเหล่าชาวประมงนั่นเอง
เขาคือคนที่อยู่ที่นี่ค่ะ
ฮะ
เขาอยู่นี่ค่ะ
อาศัยอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมอยู่ที่นี่และผมก็ทำงานเฝ้าแหในตอนค่ำนะครับ
เขามีหน้าที่เฝ้ายามตอนกลางคืนและทำให้ชาวประมงที่เหนื่อยล้าอบอุ่นขึ้นครับ
ให้ตายสิทำไมถึงได้หนาวอย่างนี้ล่ะเนี่ย
ที่แห่งนี้เปรียบเสมือนโอเอซิสกลางทะเลสาบขนาดเจ็ดตารางเมตร ไม่ว่าจะเป็นการทำร่างกายให้อบอุ่น หรือการทำให้ท้องอิ่มต่างก็ต้องทำในที่แห่งนี้ครับ กว่าจะได้กินอาหารมื้อแรกของวัน ก็ปาเข้าไปสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะครับ
หิวจะแย่แล้ว
แม้บะหมี่ถ้วยร้อนๆจะช่วยพวกเขาได้มากแต่สิ่งที่พวกเขาต้องการที่สุดก็คืออาหารที่บ้านครับ
อยากกินซุปนะครับ <laughs> ถ้าได้กินซุปเนี่ยหัวร้อนๆก็คงเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยครับอยากกินมากเลยครับตอนนี้นะครับ
และเมื่อชาวประมงทำงานช่วงเช้าเสร็จแล้ว ลูกค้ามากมายจากหมู่บ้านใกล้ๆทะเลสาบ ต่างก็หลั่งไหลกันเข้ามา
มาทำอะไรกันล่ะครับ
มาทำอะไรคะ
อ๋อมาดูปลาครับ
อะไรนะคะ
มาดูปลาที่ทะเลสาบนะครับ
อ๋อค่ะ
เขาว่ากินปลาที่ทะเลสาบนี้จะทำให้โชคดีนะครับ
แล้วผู้คนก็มารวมตัวกันที่นี่กว่า สามหมื่น คน
มาจากไหนแล้วคะ
มองโกครับ
มองโก
มองโกในครับ
อ๋อ
เราเดินทางมาที่นี่ใช้เวลาสิบกว่าชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
เรานั่งรถไฟกันมาสิบชั่วโมงค่ะ แล้วก็เช่ารถเขาขับมาอีกสองชั่วโมงค่ะ
ผมเดินทางมาจากมณฑลเจ้อเจียงครับถ้านั่งรถไฟจะใช้เวลาถึง สิบแปดชั่วโมงเลยครับ
ไม่ว่าจะมาจากไหนแต่พวกเขาก็มีอุปสรรคที่ต้องผ่านไปให้ได้นั่นคือความหนาวจากทะเลสาบชาการ
มันหนาวมากครับใครๆก็รู้ครับมา
พวกเขาเตรียมท้าความหนาวเต็มที่แต่ว่าไม่ต้องโชว์ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ
นี่ครับหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้น หกชั้นสวรรค์ชั้นหกครับ
โอ้โห
ส่วนเด็กๆก็ตั้งหน้าตั้งตาขุดน้ำแข็งอยู่ครับ
พวกแกบอกว่าจะตกปลาค่ะ
ท่าทางแบบนี้โตไปต้องได้เป็นชาวประมงแน่นอน ว่าแต่ว่าเจ้าหนู ต้องขุดตั้งสี่ร้อยรูเชียวนะ จะไหวเหรอ
เห็นอะไรบ้างคะ
ไม่เห็นเลยฮะ
ว่าแต่ว่าเจ้าหนู ต้องขุดตั้งสี่ร้อยรูเชียวนะ จะไหวเหรอ
เห็นอะไรบ้างคะ
ไม่เห็นเลยฮะ เห็นในน้ำแข็งฮะ
<laughs> เห็นแต่น้ำแข็ง
ทันใดนั้น รถทั้งหลายก็เคลื่อนตัวออกไปราวกับนัดกันไว้ พวกเขาออกไปอย่างกระทันหันทำให้ทีมงานต่างงงไม่น้อยเลยครับ
นี่เรากำลังจะไปไหนอะครับ จะไปไหนกันล่ะครับ ไปไหนครับ
จะไปไหนแล้วคะ
อะไรนะ
ไปไหนคะ
ทางโน้นทางโน้น
ทำไมคะ
เขาจับปลาอยู่ไง
อ๋อ
ดูท่าจะได้เวลาเอาแหที่วางไว้เมื่อเช้ามืดขึ้นมาแล้วครับ การยกแหบนทะเลสาบที่ชมได้วันละครั้ง ผู้คนทั้งหลายเริ่มแห่กันไปด้วยไม่อยากพลาดช็อตสำคัญ ไม่มีไฟจราจร ไม่มีช่องแบ่งเลนรถ อยากไปทางไหนก็ไป รถยนต์ทั้งหลายต่างวิ่งไปมากันอย่างเป็นอิสระครับ โตะใจหมดเลยมากันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ใกล้จะเอาแหขึ้นแล้ว
ได้ปลาเยอะแน่ฮะ ฮะ
ความหวังเต็มเปี่ยมครับ เจ้าม้าเองก็กำลังออกแรงเต็มที่ตอนนี้ใกล้ได้เห็นผลลัพธ์แล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไหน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 
ไปเถอะแล้วไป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 เร็วเข้า
ไป
เร็วเร็ว
เหลืออีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวเท่านั้นครับ ทะเลสาบแห่งนี้จับปลาได้ในฤดูร้อนและฤดูหนาวเพียงแค่สี่สิบวัน และวันนี้คือวันยกแหขึ้นมาวันแรกครับ ทำให้วันนี้ผู้คนต่างแห่กันมาที่นี่เพื่อดูสิ่งนี้กัน
ตอนนี้ควรจะขึ้นมาได้แล้วนี่นะ
แต่ทว่ายังไม่มีปลาขึ้นมาผิดกับที่ทุกคนรอคอยครับ ทันทีที่เห็นแหอันว่างเปล่าหน้าตาของชาวประมงก็ถอดสีแล้วทันใดนั้น
เฮ้ยเอาขึ้นมาเร็วเร็วเข้าเร็วเร็ว
มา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 เร็ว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 
ไปมาช่วยเร็ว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 
มาเร็ว
ทุกคนตื่นเต้นอีกครั้งครับ ในที่สุดก็เผยให้เห็นปลาหลากชนิดที่ซ่อนอยู่ในอ้อมกอดของทะเลสาบ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
และนี่ก็คือปลาจากทะเลสาบชาการที่ทั้งสดใหม่ตัวใหญ่อวบอ้วนและเลิศรส
โอ้ยมีตัวใหญ่ๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะโอ้โหเพียบ
ที่นี่จับปลาได้เพียงปีละสองครั้ง ทำให้ทุกครั้งที่จับก็จะจับได้ปลาตัวโตและอุดมสมบูรณ์ เมื่อเราได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้ว สมกับที่ตั้งตารอคอยซะจริงๆเมื่อเวลาอันระทึกใจได้ผ่านไปก็ถึงเวลามาใช้แรงกันหน่อยครับ เลือกเลยครับเลือกเลยปลาสดๆจากทะเลสาบชาการมาแล้วใครเลือกก่อนแย่งก่อนก็ได้ก่อน ทุกคนต่างลืมความหนาวไปสนิทเลยครับ
ไอ้ตัวนี้ของฉันนะตัวนี้ไม่ได้ไม่
อ๋อตัวนี้ของฉันตัวนี้
ผู้คนต่างแทรกตัวไปทุกที่เพื่อคว้าเอาปลาตัวอวบอ้วนมาครอบครอง
ได้ไม่ได้ของฉันของฉันเลือกก่อนฉันจับก่อนเนี่ย
แล้วค่ะแล้วค่ะ
ทำเอาเสื้อมอมแมมกันไปเป็นว่าเล่นเลยครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยตัวนี้ของฉันนะ เฮ้ย
รองเท้าเป็นไงครับ
ไม่เป็นไรเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เราไม่สนเสื้อผ้าหรอก ปลาที่เนี่ยคือปลาที่ให้โชคนะคะ
ปลาให้โชคครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ชาวจีนต่างเชื่อว่าหากได้กินปลาจากที่นี่ก็จะมีแต่โชคดีครับ และเพื่อให้ได้ปลามาครอง ก็จะเกิดเป็นศึกแย่งปลาอันดุเดือดในทุกปี ไม่เว้นแม้แต่ในปีนี้ด้วยครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเล่า
โอ้
อ้าววืดเลย
ยถูกแย่งไปแล้ว
โอ้
ปลา
ดิ
ยอย่าแย่งฉันสิ
ที่นี่ปกติจะยาวไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรแม่เต็มไม้เต็มมือดีจริงๆ
โอ้ยหนักมาก ถือไม่ไหวเลย
ใครจับใครกันแน่เนี่ย
อู้ โอ้ย
ปลาสดมากเลยครับแล้วก็อร่อยมากด้วยครับ
เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปลาที่นี่มีชื่อเสียงนั่นก็คือความสดใหม่ครับ ความหนาวอันเย็นจะเยือกทำให้กลายเป็นตู้แช่แข็งปลาไปโดยอัตโนมัติ และนี่ก็คือเจ้าปลาที่เพิ่งดิ้นเมื่อสักครู่นี้เพียงพริบตาเดียวมันก็แข็งทื่ออย่างที่เห็นนี้ครับ
พอปลาขึ้นมาบนบก เจออากาศหนาวก็แข็งแบบนี้แหละครับ
ทว่ายังมีคนอีกกลุ่มที่ยืนมองในขณะที่คนอื่นแย่งปลากันอยู่ครับ
จะรีบกันทำไม
อ่าคุณไม่รีบหรอคะ
รอสักหน่อยเดี๋ยวก็มีปลาดีๆให้เราเองละครับ
อ๋อ
นี่ก็คือหลักการอีกอย่างครับ ผู้คนกำลังเลือกปลาอย่างตั้งอกตั้งใจและมีชาวประมงกำลังยืนเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ไกลๆนั่นครับ
ยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ดูปลาครับ
ปลาแพงขนาดไหนถึงต้องจับตาดูขนาดนี้กันล่ะเนี่ย
ปลาที่ทะเลสาบนี้ ค่อนข้างมีราคาแพงมากครับ ถ้าหากว่ามีคนขโมยปลาไปแล้วเกิดถูกจับได้ ก็จะมีโทษฐานลักทรัพย์แล้วก็ถูกจับเข้าคุก
นั่นหมายความว่าปลาจากทะเลสาบนี้ไม่ใช่ปลาธรรมดานะครับ คนขโมยอาจถูกจับเข้าคุก นั่นยิ่งทำให้เราอยากรู้ราคาของมัน ราคาของปลาขึ้นอยู่กับประเภทและน้ำหนักของมันครับ
ตัวนี้ใหญ่ซะด้วยสิเนี่ย
เท่าไหร่แล้วครับ
ตัวใหญ่ตกกิโลละร้อยนะครับ
ร้อยหยวนเลยเหรอคะ
ครับ
ปลาที่นี่มีอยู่ประมาณสามสิบประเภทครับ ที่แพงที่สุดอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหยวนหรือตกอยู่ประมาณ สองหมื่น วอน ราคาเท่ากับเนื้อวัวดีๆเลยทีเดียวครับ
เรียบร้อยนะครับ
เออได้เท่าไหร่คะ
สองหมื่นครับสองหมื่นหยวนครับ
ปลาที่นี่มันไม่ถูกเลยนะครับแต่มันเป็นปลาที่จะต้องกินให้ได้ในวันขึ้นปีใหม่ก็เลยต้องมาซื้อมันทุกครั้งแหละครับ
หากกินปลาที่นี่ในปีใหม่ก็จะทำให้ทุกอย่างราบรื่นครับจึงทำให้มันเป็นที่นิยมมาก วันนี้ได้ปลากว่าหกตันด้วยกัน
งั้นงั้นแหละครับถือว่าได้น้อยนะครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าคนอีกกลุ่มที่ต่างเล็งปลาตัวใหญ่เอาไว้ก่อนหน้านี้นั้นจะได้ปลาที่ถูกใจกันหรือยังนะ แต่ดูสีหน้าแล้ว ไม่ค่อยสู้ดีกันเท่าไหร่เลยครับคุณผู้ชมครับ
เสียดายมากเลยล่ะครับ คิดว่าจะมีปลาดีๆรู้งี้ผมแยกแต่แรกดีกว่าครับ
แต่ยังเร็วเกินไปกับการผิดหวังพวกเขายังมีโอกาสคว้าปลาที่ดีที่สุดไปได้ครับ
อ่าปลาดีเออเข้ามา
ปลาที่ดีที่สุด
ตื่นเต้นมากเลยครับ
อืม
และนี่คือปลาที่ได้รับเลือกครับ
โอ้โห โอ้โห
ผู้คนที่นี่เชื่อว่าการสัมผัสปลาจะทำให้โชคดี
โอ้
ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
พวกเขาจับมันจากทุกที่เพื่อ
อืมขอฉันแตะหน่อย
รับพลัง
ต้องถ่ายรูปแล้วล่ะครับ ต้องถ่ายรูปเอาไว้
โอ้ยขอฉันแตะหน่อยค่ะ
ถ่ายทำไมคะ
ก็ถ่ายปลาไง
ถ่ายทำไมเหรอคะ
ทำไม
มันคือสุดยอดไงครับ
ฮะ อ๋อ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดปลาเลยครับเนี่ย
นี่ดังไม่แพ้นักร้องกังนำสไตล์เลยนะครับเนี่ย เอาละครับได้เวลามากำหนดค่าตัวของมันกันแล้ว
การประมูลปลาที่แข็งแรงที่สุดจากทะเลสาบชาการเริ่มที่หมื่นหยวนเริ่มได้ เอาเลย
ทันทีที่เริ่มตั้งราคา ผู้คนก็ต่างเสนอราคากันอย่างเต็มที่ครับ
สามแสนหนึ่งครับ
อ่าสามแสนหนึ่งแล้ว
สามแสนสอง
สามแสนสอง
สู้เฉย
อยู่ที่สามแสนสองมีอีกไหม มีใครอยากเสนอราคาสูงกว่านี้อีกไหมครับ
ทางนี้ครับ
ทางด้านนู้น
เท่าไหร่อะเท่าไหร่
เท่าไร
ห้าพันแปดร้อยล้าน
ขอราคา
แล้วการประมูลราคาที่สูงลิ่วถึงฟ้าก็จบที่ ห้าพันแปดร้อย ล้านหยวน ทุกคนต่างพากันอิจฉาเธอขอเชิญนางเอกผู้โชคดีขึ้นแท่นได้โชว์ตัวกันได้เลยครับ
โอ้โห
ความรู้สึก
โอ้ให้ราคาดีจริงๆเลยอ่ะ
ที่ได้คว้าปลาที่ดีที่สุดในทะเลสาบแห่งนี้จะเป็นยังไง ราคาประมูลปลาของที่นี่จะสูงขึ้นทุกปีรวมถึงในปีนี้ก็เช่นกันครับ
รู้สึกดีมากๆเลยละค่ะ เงินทุกหยวนที่เอามาใช้ในการประมูลนี้ ฉันคิดว่าเป็นการใช้เงินในทางที่ดี และไม่เสียดายเลยเพราะว่าคิดว่ามันคือการบริจาค
แล้วชาวประมงก็จับปลาครั้งแรกได้อย่างราบรื่น
กลับบ้านกันเถอะมา
แม้จะเหนื่อยไม่น้อย แต่ก็กลับบ้านกันด้วยความอิ่มเอมใจ เวลานี้พวกเขาลืมความเหน็ดเหนื่อยในตอนเช้า และกำลังดื่มด่ำไปกับทิวทัศน์อันสวยงามของทะเลสาบแห่งนี้ ในที่สุดคุณโจ้งอีห่าวก็กลับมายังบ้านอันแสนอบอุ่น
คุณตัวนี้เป็นไงบ้างอะ ตัวนี้เป็นไงบ้างอะ
หนักเท่าไหร่อ่ะ
สามกิโลกรัม
ก็ไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
เมื่อถึงบ้านคุณโจ้งก็จัดการปลาโดยทันที ตัวเท่านี้ต่อให้กินทั้งครอบครัวก็คงจะกินกันไม่หมดแน่ครับ
ปกติแล้วมันแพงมากพอได้ปลาในหน้าหนาวเราก็เลยเอามากิน
แม้จะจับปลาแบบนี้ได้ทุกวัน แต่ปลาจากทะเลสาบชาการมีค่ามากและกินไม่ได้บ่อยๆครับ ปลาที่เขาจับได้หลังจากฝ่าความหนาว ทุกคนกินอย่างอร่อยความเหนื่อยล้าก็หายไปและคุ้มกับแรงที่เสียไปด้วย
กินเยอะๆนะครับ
อืม
เป็นไงบ้างอะนะเป็นไง
อืมอืม อืมอร่อยดี
อร่อยไหม
อร่อย
เอากินเลยครับ
อืม
กินเลยกินเลยเอาเลย
อืมครับ
รสชาติดีกว่าของปีที่แล้วอีกนะเนี่ยนะว่ามันหวานอย่างไรเนื้อมันอ่ะโอ้โห
อืม อืมใช่
ชิมดูครับ มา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 
ทีมงานเอง
หอม
ก็ได้ชิมปลาเลิศรสกับเขาด้วยครับ
อืมไม่มีกลิ่นคาวเลยล่ะครับ
ยังมีอีกไหมฮะ
อืมแล้วเนื้ออวบแล้วก็เด้งด้วย
มารีบกินกันเร็วเข้ามามา
อร่อยมากเลยครับ
ปลานำโชคจากทะเลสาบ ผู้คนเหล่านี้ต่างชื่นชอบมัน และการจับปลาก็จะยังคงดำเนินต่อไป
ทะเลสาบชาการแห่งนี้ก็คือที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวประมงในหมู่บ้านนี้นะครับ เออ เราก็ จะยังคงจับปลาที่นี่ ด้วยวิธีดั้งเดิมไปเรื่อยๆนะครับ